สวัสดีครับอยู่กับช่องโกรถไถฟอร์ดซิ่ง โอ้ มาบ้านเสียตินเห็นพี่วงทำอะไรคนเดียว
กำลังจะทอดไข่ครับ
กำลังจะทอดไข่
ครับผม
เท่าแกไปไหนหมด
เพราะว่าไปร้านนวดคนตาบอดแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ
ร้านนวด พอดีผม
ครับผม
เอารถตู้ไปล้างมา
อ๋อ
รถตู้เท่าแกนั่นแหละ นี่
ไหนถุงไหนถุงนี้
ถุงขาวนั่นกระสอบนะครับข้าวสาร
โอ้เยอะเลยนะนี่
ครับ ดีไปบ้านมา
ครับผม
โอ้พี่วงได้ข้าวสารนี่กินเป็นเดือนเลยครับนี่
ครับ ครับเดือนสองเดือนแล้วครับเพราะว่าไม่ค่อยเปลือง
ผมคนเดียวผมกินประมาณ2 เดือน จนข้าวมอดขึ้นนั่นแหละ
อืม ครับ เพราะว่ามีตัวเล็กด้วยแต่มาอยู่นี่ก็มีหลายหลายอยู่
โอ้ หลายเนาะ
ครับบางทีก็เขาก็ไปอยู่ด้วยก็ต้องให้เขากินด้วย
อ๋อดีทีดีแล้วเลี้ยงหมา
เออเพราะว่าทำยังไงเนาะ
เลี้ยงไปครับโอเค
มันก็เป็นเรื่องปกติ
ดี กลับบ้านไปไปสีข้าวมาก็มาแบ่งพี่วงกินหน่อย
บ้านอยู่ที่ไหนครับ
สุรินทร์ครับ
อ๋ออยู่สุรินทร์มา
พี่น้องนี่แหละ
อ๋อ
ต่างคนต่างพัดถิ่นมาทำมาหากินอยู่นี่ก็เป็นคนบ้านกวดเลย <laughs> โอ
ให้แต่มีที่ทำมาหากิ้นผมก็ยังปักหลักไม่ได้เลย
เออดีแล้วเป็นไงสบายใจ
แต่ก็ต้องสู้ดิ้นรนไปเนาะ
ครับ
เผื่อวันข้างหน้าอาจจะมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ชิป
ก็อยากหาที่มันปักหลักได้อะไรได้ เพราะว่ามันยัง ไม่ลงตัวเนาะ
ครับ
มันก็ต้องดิ้นรนไปก่อน
ลุงชายกลับแล้วลุงชาย
ก็ไปด้วยกันนะครับน่าจะสองสามคนหรืออะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูก็ผมก็มัวแต่ก่อไฟแล้วก็
ไปด้วยกันหมด โอ้
จะไอ้
โอ้พี่วงได้ของบริจาคเยอะแยะเลยนะครับนี่ <laughs> โอ้มีคนใจบุญมาบริจาค
ทอดไข่ ครับมีคนช่วยเหลือเยอะ มางวดนี้สบายหน่อยครับมีของกินของใช้เพราะว่า
ครับ ครับ
มีคนเขารู้จักเขามาFC เขารู้จักเขา
อืม ครับ
ส่งมาให้บ้างอะไรบ้างเสียบ่อยมากผมเหนื่อยครับอยู่เมืองสุรินทร์ก็โอ้เสียจน
อืม อืม
มันแก้ไม่ได้แล้วผมก็ไม่รู้จุดด้วยเนาะ
โอ้
โอ้เสีย
พี่วงแกมาอยู่เนี่ยเกือบอาทิตย์หนึ่งแกได้เสื้อครับโอ
แกให้ใส่เมื่อ้กี้นะครับเปลี่ยนเพราะว่าเสื้อนั้นเปื้อนผมทำรถ
ให้ใส่ครับ โอ้ทำรถเปื้อนเลย
ครับเพราะว่ามันเป็นเสื้อขาวเลยเนาะ
ต้องขอสติกเกอร์แกด้วยติด ขอสติกเกอร์แกด้วยติดเลย
<laughs>
เสียขอสติกเกอร์ติดหน่อย
เพราะว่า ผมหาของเก่าด้วยก็มันอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เนาะ
โอ้ของเก่าที่บ้านเยอะเลยขวดน้ำขวดอะไร
มัน ปกติแล้วก็จะมีพวกขวดน้ำขวดอะไรเต็มหลังคาแหละแต่ว่างวดนี้รถไม่ค่อยจะดี
อืม
ก็มีบ้างอยู่ ก็
ขายบ้างอันไหนนี่ไม่ใช่ก็ขายบอกไว้บ้าง
มันมีอยู่ก็ยัดไว้ในรถก็มีอยู่เพราะว่า
อืม
แต่มันไม่พอจะขายดอกถ้าขวดน้ำมันนิดหน่อยก็มันจะเบานะ
เบา
ครับก็สอบหนึ่งอย่างหนักก็2 กิโล
2 กิโล
2 กิโลถ้ากิโล บางที่เขาให้ราคาหน่อยก็ได้ค่ากาแฟอยู่
ครับ
ก็สะสมเรื่อยๆเนาะเราก็สะสมโยนไว้โยนไว้โยนข้าวเหมือนกับสะสมในบ้านนั่นแหละ
ครับ ใช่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 นี่พี่วงแกทำกับข้าวจะทอดไข่นะครับ
พอมัน ครับพอได้พอขายพอได้ค่ากาแฟก็เอาไปขาย
ครับ
อันนี้มันก็เนี่ยเมื่อกี้ผมว่าแต่ไข่สุกเขาให้มา เด็กนักเรียนครับ2
เออ
คน
เออนี่ครับ
หลายคนอยู่ ผมไปที
ทำไม่พี่แก มีบุญนะครับนี่ใครผ่านไปผ่านมาแกก็บริจาคนะครับ
ไปจอดพอดีเด็กนักเรียนเขาจะไปโรงเรียนเขาเอาไข่มาฝากผมว่าแต่ไข่สุกผมก็ยังไม่กินผมก็
ครับ อื ม
ทีนี้ผมมาเคาะดู
อืม
โอ้เคาะดูบัตรทีนี้มันไม่ใช่ไข่สุก
ไม่ใช่ไข่สุกไข่ดิบ
มันไข่ยังไข่สดครับ
ต้มต้มต้ม
เพราะว่า
ดีแล้วมาเจอเสือคนใจดี
ครับผม ก็
<laughs> หุงยังข้าว
ข้าวแต่เช้ายังเหลืออยู่ครับ
โอ้ทำดีละ
อันนี้ก็ทำแต่กับข้าวเนาะ
ทำกับข้าว
เพิ่มเติม ก็เรียบๆอย่างนี้แหละครับอยู่ตรงไหนก็อย่างนี้ครับผม
โอ้ ยอย่างนี้แหละ
เพราะว่าถ้าระดับหน่อยก็ไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
ใช่
เราจะอีกหน่อยเราก็จะลำบากอีกเนาะ
ครับ
เอาแค่แบบเรียบๆครับพอประทังไป
เอาแบบพอประทังชีวิตไป กิน กินเพื่อความอยู่รอด
ครับ ใบไหนเนาะแตกนี่
อืม
จะไม่ทอดก็ไม่ จะไม่ทอดก็ไม่ได้ก็มันแตกแล้ว ก็เลยทอดเพราะว่าผมเคาะดูนะ
อืมอันนี้รถเสร็จยังนี่
ใกล้จะเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะลองวิ่งดูได้ครับ
เรือ ไอโซลาร์รินเอามาให้ละ
โซ่เราลิ้นก็เอามาแล้วแต่ยังไม่ถอดเพราะว่า
ถอด
เครื่องอะไรมันก็ติดแล้วแหละ
เตือนติดได้เนาะก็ค่อยมันเสียก่อนค่อยเปลี่ยน
แต่ว่าไอ้ประเก็นเนี่ยมันจะอยู่หรือไม่
อืม
ก็แค่ ใส่แล้วก็ประกอบวิ่งดูความสมบูรณ์อีกทีหนึ่งคือของระบบของเฟืองครับ
ครับครับ
มันถ้าว่าดีไหม ไม่ดีหรอกครับเพราะว่าผมก็เชื่อมแบบเอาแค่มาได้เพราะว่ามันช่วงไม่มีเงินเนาะ
โอ้ มีโซลาร์เซลล์อีกอินเวอร์เตอร์
ครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์เขามา FC จาก
บริจาค โอ
สุรินทร์นั่นแหละครับเขามาฝากครับมาส่งมาให้แล้วก็เขามาตามก็
้ โอเค
นึกว่า อะไรก็ไม่รู้จักเนาะผมก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน
อืม ครับ
ถ้ารู้จักมาก่อนก็พอจะรู้อยู่บ้างแต่ก็ไม่รู้จัก
ดีแล้ว นี่แหละครับ คนบ้านเดียวกันอีกแล้วนะครับมาจากสุรินทร์พี่วง
ครับผมก็คนสุรินทร์ครับ
เสียก็สุรินทร์ สังขะ
อยู่สังขะครับ
ลำดวน สังขะ ทางนู้นเนาะ โอ้มาไก่มาหากินไก่เนาะพวกเรามาหากินไก่นะพี่วงเนาะ
ครับ <laughs>
<laughs> โอ้รถนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหมนี่
ครับส่วนมากก็ทำเองหมดเลยครับ
โอ้ โอ้โอ้ฝีมืออยู่
เพราะว่าจ้างบางทีเขาก็ไม่อยากทำให้เพราะ บางทีก็เงินไม่พอก็เลยต้องทำเอง
ครับ พอดีเมื่อ2-3 วันกลับบ้านไปสีข้าวมา
เออ
ก็เลย เห็นใน YouTube เสียตินก็เลย ข้าวสารเยอะก็เลยเอามาฝาก
ครับผมก็ดีแล้วครับเวลามันขาดมันก็ขาดเนาะถ้าเราไม่มีไว้
มาแบ่งปันครับ ครับ
เนาะเพราะช่วงจังหวะไม่แน่นอนบางทีก็ได้เงินบางทีก็ไม่ได้เงินถ้ามีข้าวไว้ก่อนก็ยังไงก็
มันกิน ใช่
ดีหน่อยเนาะ
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยก็หากับข้าวทำกับข้าวเอา
ครับ
เพราะว่ามัน
ตัวคนเดียวก็กินเพื่อความอยู่รอด
ครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากก็
<laughs> ครับ
ถ้ามีข้าวสารก็อุ่นใจนะ
ครับ
อย่างผมไปคนเดียวอย่างไม่มีใคร นั่นก็มีแต่ข้าวสารไว้ก่อน
อืม
กับข้าวก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
บางทีก็ไก่ยงไก่ย่าง ก็ไม่ได้เน้นอะไรมากเอาพอประทังไป
ครับ ดีแวะมารถตู้ก็เลย เห็นพี่วงนั่งอยู่คนเดียวก็เลยแวะเข้ามาเล่น กับแกหน่อยไม่มีเวลาเห็นเขามาถ่ายคลิปก็ไม่มีเวลาเข้ามา ภารกิจเยอะ อ่ะคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณพี่วงว่าขอบคุณ FC เสียตินและก็ YouTube หลายๆคนที่ เอาของมาบริจาคครับมีน้ำดื่มมาม่า เสื้อผ้า อินเวอร์เตอร์นี่ครับไว้แกชาร์จแบง ผมมีอะไรเลยมีข้าวสาร เอาข้าวสารมาฝากแก
อันนี้ก็ดีแล้วครับ
20 กิโล
อืม ก็คือ
แกว่ากินได้2 เดือน
ครับถ้าผมอยู่นี่ก็คงจะอยู่ได้อีกนาน
แต่ก็มีคนเอามาฝากเหมือนกันแหละครับเพราะเลย ของผมคงกินไม่หมด
ครับ
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนก็ได้เนี่ยอันนี้มันไม่ได้เป็นแบบเขาไม่ได้ เคลือบอะไรเดี๋ยวมันไอขึ้นราก่อน
ไหน
เนี่ย ไอกระสอบขาวอ่ะ
ครับผม
เพราะไอตัวนั้นก็เป็นเขาเคลือบมาอย่างดี
ก็ไม่ ที่เครื่องต้องเปิดตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับเพราะตัวนั้นมันเป็นของไอ้นั้นเขาเคลือบให้อย่างดีมันอยู่ได้นานอยู่
ครับอยู่ได้นาน
ครับ
อันนี้ของ ไอ้
ของบ้านๆเรานี่แหละ
สี ครับผม
ครับครับ
ปกติก็ต้องกินอันนั้นเพราะว่ากันความชื้นไม่ได้
ครับ ครับใช่ใช่มันไม่ใช่กันความชื้น อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ